สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิภา เย็นเป็นสุขนะคะ และสมาชิกในกลุ่ม นางสาวปาริชาติ หล้าวงษา วันนี้จะมา present งานในรายวิชา Software Engineering นะคะ จากการศึกษาหนังสือ Engineering Software as a Service บทที่ 6-8 นะคะ ในบทที่ 6 ได้กล่าวถึง JavaScript ค่อนข้างมากนะคะ JavaScript ถูกรันในฝั่งของ Client เท่านั้นค่ะ ก็คือ process ทุกอย่างจะรันอยู่ใน Client ไม่ต้องไปร้องขอจากเซิร์ฟเวอร์ค่ะ JavaScript จะกล่าวถึง ODM นะคะ หรือว่า Document Object Model เป็นโมเดลของโครงสร้างข้อมูลเอกสาร HTML สำหรับใช้เบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น component ต่างๆ เช่น หัวข้อย่อหน้าตาราง เพื่อให้จัดเอกสารได้ง่ายขึ้น แล้วก็กล่าวถึง Ajax นะคะ Ajax เป็นกลุ่มของเทคนิคการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อให้สามารถตอบโต้กับผู้ใช้ได้ดีขึ้น โดยการรับส่งข้อมูลในฉากหลัง ทำให้ไม่ต้องโหลดใหม่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าเป็น Dynamic Web Application นะคะ แล้วก็การ test JavaScript and Ajax ในบทที่ 6 จะใช้ Jasmine Test นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชัน ในบทที่ 6 นะคะ จะมีการเพิ่มไฟล์ movie pop-up ใน application.js นะคะ อันนี้คือ path ของไฟล์นะคะ แล้วก็มี adult นะคะ เป็น movie list filter movie list filter ก็จะแสดง เดี๋ยวจะแสดงผลให้ดูนะคะ เมื่อคลิกหนังเรทที่ไม่เหมาะสมกับเด็กนะคะ ก็จะถูกฟิลเตอร์ออกไป ส่วนอันที่ 2 นะคะ เป็น movie pop-up เมื่อคลิก more about Star Wars อย่างนี้นะคะ จะขึ้น description แล้วก็สามารถ edit movie หรือว่า close pop-up นี้ได้ค่ะ การ test Jasmine นะคะ เราพิมพ์คำว่า rake Jasmine เมื่อพิมพ์ rake Jasmine นะคะ จะปรากฏว่า HTTP server นะคะ start บนพอร์ต 888 นะคะ ทีนี้ลองเข้าไปใน localhost port 888 เลยค่ะ Jasmine Test นะคะ ก็คือ 7 spec test ทั้งหมด 7 test 4 failure นะคะ เรามาดู spec list ค่ะ ตัวที่เป็นขึ้นสีเขียวแสดงว่า test ผ่านนะคะ ไม่เกิด error แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเป็นสีแดง แสดงว่ายังมี error อยู่ค่ะ ต้องกลับไปแก้ ส่วนบทที่ 7 นะคะ จะเป็น Cucumber Test เหมือนกันนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็น feature feature เพื่อทำการ test ทีละ feature นะคะ จาก Gemfile นะคะ จะมีการเพิ่ม library Cucumber Real Cucumber Real Training Well แล้วก็ Capybara นะคะ วิธีการ test นะคะ พิมพ์ Cucumber Feature แล้วก็ไฟล์ feature ที่เราต้องการ test นะคะ ค่ะ ผลการ test นะคะ one scenario pass แล้วก็ 8 step pass ทั้งหมดค่ะ ไฟล์ที่ใช้ในการ test นะคะ อยู่ใน repository ชื่อ feature นะคะ ซึ่งจะมี 2 ฟีเจอร์ด้วยกันที่นำมาใช้ test นะคะ ก็คือเมื่อกี้ test ไปแล้วกับ add movie นะคะ ผ่านทั้งหมด แล้วก็กับ search tmdb นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นส่วนของข้อความที่ใช้นำมา test นะคะ แต่ว่าตัวที่ process จริงๆ อยู่ในไฟล์ที่ชื่อ path.rb นะคะ ก็จะทำการแปลงข้อความที่ได้รับมาเป็น path อย่างรับ the home page the Rotten Potato home page มาก็จะ redirect path ไปที่ movie นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะ ในไฟล์ movie_controller.rb นะคะ ที่ def search tmdb จะมีโค้ดตามตัวอย่างในหนังสือนะคะ โค้ดนี้ หลังจากนั้นเราจะทำการ test cucumber นะคะ ที่ฟีเจอร์ search tmdb นะคะ ค่ะ มีการ จะเห็นได้ว่า fail 1 step นะคะ ก็คือ should be I search result page ไม่มีการแสดงผลหน้า จากนั้นเราจะเป็นการ test รวม test รวมนะคะ พิมพ์ red cucumber จะ test feature ทั้ง 2 feature ที่ test ไปแล้วพร้อมกันค่ะ ค่ะ จะมี error เพียง 1 นะคะ ก็คือ ที่ search tmdb รวมเวลาการ test นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ test RSpec นะคะ เราจะทำการ เพิ่มไฟล์ เพิ่ม library นะคะ RSpec Rails 2.14 Auto Test Rails Send Test นะคะ แล้วก็ library the movie db เราจะทำการ เพิ่ม def search tmdb นะคะ ใน movie controller ซึ่งก็โค้ดประมาณนี้นะคะ มีการดักจับว่าถ้าเกิด search term ที่รับเข้ามาในกล่องข้อความนะคะ ตรงกับชื่อหนังที่มีอยู่ใน database ให้ flag ว่า was found นะคะ แต่ถ้าหากไม่ตรงก็เป็น was not found นะคะ เราลองมารันแอปพลิเคชัน จะเป็นส่วนนี้นะคะ search tmdb จะปรากฏ flag new was found in tmdb ค่ะ จากนั้นเราจะมีทำการ test reg rspec นะคะ โดย test reg rspec นั้นจะไป ดึงไฟล์ spec นะคะ controller แล้วก็ movie controller ตัวนี้ค่ะ ขึ้นมา test จะเพราะว่าเกิด error นะคะ fail ทั้ง 3 example เลย ต้องทำการแก้ไข error ค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราแก้ใน movie controller ตัวนี้นะคะ def search tmdb จากที่ดึงข้อมูลใน database ของเราเอง กลายเป็นดึงข้อมูลผ่าน API นะคะ ของ TMDB Library ที่เรา add เพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเราพิมพ์คำที่ชื่อหนังที่ต้องการหานะคะ จะเห็นว่า มีการเก็บโทเค็นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ search term ที่เราใส่ไป commit ไป search ที่ TMDB database นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู API ตัวนี้นะคะคือ API ของการใช้ค้นหา เป็น API ที่เรียกไปยัง TMDB นะคะ แล้วก็ movie.find string ก็คือชื่อเรื่องที่เราต้องการค้นหา แต่ว่าในนี้ยังทำมาไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือ GitHub จะเขียนคำอธิบายการใช้ Library The Movie DB นะคะ อันนี้ก็คือเป็น API key ตัวนี้เป็น .file Batman นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเว็บแอปพลิเคชันนะคะที่เขียนด้วย Library TMDB Movie นะคะ หากเราต้องการค้นหาชื่อ คลิกนะคะ เมื่อเรา search เข้าไปก็จะมีชื่อหนัง แสดงขึ้นมาโชว์ โดยที่ข้อมูลหนังเหล่านี้จะถูกดึงมาจาก The Movie DB นะคะ ต่อไปจะเป็นการวางแอปพลิเคชันบน Cloud Service ของ Amazon ที่เราได้มีการสมัครไว้ตั้งแต่แรกนะคะ จะเป็นการ test ว่า key perm ที่เราเก็บไว้ยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่า ค่ะ จากนั้นลองใช้ FTP File Transfer Protocol นะคะ เพื่อติดต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้มีการเปิดไว้ ตัวนี้นะคะคือเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้ทำการเปิดใช้บริการของ Amazon ค่ะ ตอนนี้เราสามารถส่งไฟล์โปรโตคอลขึ้นไปยัง service ของ Amazon ได้แล้วนะคะ ls คือการเรียกดูว่าไฟล์บน local ของเรานั้นมีไฟล์อะไรอยู่บ้าง ส่วน ls จะเป็นการเรียกดูว่ามีไฟล์อะไรอยู่บน service ของ Cloud บ้างนะคะ เราจะทำการ push แอปพลิเคชันที่เราได้ทำไว้เป็น zip ไฟล์นะคะ ใช้คำสั่ง push แล้วก็แอปพลิเคชัน zip ไฟล์ได้เลยค่ะ เราลอง ls ดูนะคะ พบไฟล์ที่เรา push ขึ้นไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กลับมาที่หน้าที่เรา edit ไว้นะคะ เลือก ls ก็จะปรากฏแอปพลิเคชันที่เรา transfer ไฟล์ transfer มาเมื่อสักครู่ มีการติดตั้งไฟล์ unzip นะคะ บนเซิร์ฟเวอร์ Cloud แล้วก็ทำการ unzip เรียบร้อยนะคะ ลอง ls ดู พบโฟลเดอร์ของแอปพลิเคชันที่ได้สร้างไว้นะคะ ลองเข้าไปในโฟลเดอร์ดูค่ะ จากนั้นเราจะพบข้อมูล สั่ง bundle install ค่ะ การ run bundle install เป็นการทำบนเซิร์ฟเวอร์นะคะของ Amazon ไม่ได้ทำที่ local ของเรา ค่ะ หลังจากติดตั้ง Library Bundle Install เรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถรัน Rails Server ได้ แต่ว่า Rails Server รันอยู่บนพอร์ต 3000 นะคะ เราจึงต้องมาเปิดพอร์ต 3000 บน EC2 ด้วย เข้าไปที่ Security Group นะคะ ที่เราใช้ก็คือหลัก Wizard Tree แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Inbound ค่ะ จะมี Custom TCP Rule TCP Port 3000 เพิ่มเข้ามา ซอสจากทุกที่นะคะ จากนั้นเราก็สั่ง Rails Server ค่ะ เป็นการรันแอปพลิเคชัน ค่ะ เมื่อแอปพลิเคชันถูกรันแล้วนะคะ เราจะเลือกใช้ IP Public IP นะคะ เพื่อเข้ายังแอปพลิเคชันที่เราเปิดไว้ ค่ะ พบแอปพลิเคชันนะคะจาก IP Public ที่ Amazon ได้ให้แจกมานะคะ ลอง test login ดูค่ะ กด Authorize App นะคะ ค่ะ ล็อกอินได้สำเร็จเรียบร้อย Test JavaScript นะคะ ค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ